วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ 2/2566 โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิ รายงานประจำปีของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 31 สิงหาคม 2566 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย งบประมาณปีการศึกษา 2566 แผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2566 การวางแผนอัตรากำลังบุคลากรปีการศึกษา 2566 ทั้งนี้โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง จัดตั้งเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2525 เปิดสอนระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 768 คน เป็นนักเรียนระดับอนุบาล 162 คน ระดับประถมศึกษา 496 คน และมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 110 คน โดยโรงเรียนได้เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2566 นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับรางวัลโรงเรียนระดับคุณภาพดี สถานศึกษาขนาดใหญ่ที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดีในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติระดับเขตพื้นที่การศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566ด้านการเรียนการสอนนักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 1 คน ภาษาอังกฤษจำนวน 3 คน และมีค่าเฉลี่ยคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3